สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแนนนะคะ และในวันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อาหารของสัตว์แต่ละประเภทนะคะ ว่าเขากินอะไรเป็นอาหารกันนะคะ ไปดูที่ตัวแรกกันเลย สุนัขนะคะ สุนัขเนี่ยเขาจะกินอาหารเม็ด กินเนื้อ แล้วก็กินข้าวเป็นอาหารนะคะ น้องแมวนะคะ น้องแมวเขาจะชอบกินปลา กินอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ชอบล่าหนูนะคะ ปลา มักจะกินอาหารเม็ด กินปลาที่ตัวเล็กกว่า กินลูกน้ำยุงลาย และถ้าอยู่ตามธรรมชาตินะคะ เขาก็จะกินพวกแพลงก์ตอนพืชนะคะ กินตะไคร่น้ำ กระต่าย กระต่ายเนี่ยมักจะกินแครอทใช่ไหมคะ จำพวกผลไม้ หญ้า ฟางนะคะ แล้วก็กินธัญพืช นก นกจะชอบกินหนอน กินผลไม้ กินธัญพืชนะคะ ไก่มักจะกินไส้เดือน กินข้าวเปลือก กินรำอ่อน กินแมลง แล้วก็ธัญพืชนะคะ เป็ดจะกินปลาตัวเล็กๆ กินข้าว แล้วก็จำพวกธัญพืช หมู มักจะกินผักสด กินผลไม้นะคะ แล้วก็กินหยวกกล้วยนั่นเอง วัวนะคะ วัวเนี่ยเขาจะกินหญ้า กินธัญพืชนะคะ จระเข้กินอะไรเอ่ย จระเข้ชอบกินเนื้อนะคะ น้องเต่า เต่าจะชอบกินผลไม้ กินผักนะคะ อันที่ชอบมากที่สุดก็คือผักบุ้งนั่นเอง อันสุดท้ายนะคะก็คือน้องกบ กบเนี่ยชอบกินอะไรเอ่ย กบมักจะชอบกินแมลงตัวเล็กๆนะคะ และในวันนี้เราก็ได้เรียนรู้อาหารของสัตว์แต่ละประเภทกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ